Test ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงทดสอบเสียง โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ พบกันอีกครั้งครับกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับก็ห่างหายไปนานหลายวันนะครับผม <laughs> เหมือนเดิมครับติดภารกิจครับผมติดภารกิจทาง สายบันเทิงนะครับพี่น้องครับ ครับผมวันนี้ก็ได้ของดีมาอีกแล้วครับ ได้อาราธนาเหล็กไหลนะครับพี่น้องครับเหล็กไหลมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับคือสปป.ลาวนะครับพี่น้องครับ เป็นเหล็กไหลมาจากภูเขาควายนะครับพี่น้องครับ คนท่านที่ให้มาก็บอกว่าเป็น เหล็กไหลได้มาจากภูเขาควายนะครับผมอยู่ที่ภูเขาควายนะครับสปป.ลาวครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยนะครับ ครับ นี่ก็ เป็นเหล็กไหลนะครับผม เชื่อกันว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเป็นเหล็กไหลนะครับเป็นเหล็กไหลหรือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับผม เกิดขึ้นจากธรรมชาติจากธรรมชาตินะครับภายใน ถ้ำหรือว่าภายในเทือกเขา ที่ป่าลึกๆนะครับผมส่วนมากจะอยู่ตามถ้ำนะครับผมตามถ้ำตามเขาป่า ตามป่าตามเขานะครับ เหล็กไหลชุดนี้นะครับผมได้มาจาก แต่แต่ไม่ใช่ได้มา เจ้าเดียวนะครับคือ สองก้อนนี้สองก้อนหรือว่าสององค์นี้ จะได้มากับสองท่านนะครับผม องค์นี้องค์นี้ผมได้มาจากวัด ปู่เนนคำนะครับหลวงปู่เนนคำนะครับที่เมื่อก่อนท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่ไม่ใช่องค์ที่ มี <laughs> นั่นนะครับผมที่ว่ามีคดีนะครับต้องคดี ต้องโทษต้องอะไรนะครับที่ว่า โดนติด จับสึกไปแล้วไม่ใช่องค์นั้นนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ท่านนั้นนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่อยู่ภูเขาอยู่ที่สปป.ลาวนะครับผม แต่ท่านจะ สำนัก หลวงวัดของท่านอยู่ที่ จังหวัดนครนครพนมครับลองจำได้แล้วเป็นจังหวัดนครพนมนะครับผม ผมได้มาจาก อำเภอศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนมนะครับผมเหล็กไหลก้อนนี้นะครับ เป็นเหล็กไหล ครูบาอาจารย์ได้บูชาผมได้บูชาจากวัดมาท่านก็บอกว่าเป็นเหล็กไหลได้มาจากภูเขาควายนะครับ ก้อนนี้นะครับผมได้มาจากภูเขาควาย เป็นเหล็กไหลชนิด ที่อยู่ตามเทือกเขานะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะพบเจอง่ายนะครับพี่น้องครับ พบเจอยากนะครับ พบเจอยากมากไม่ใช่ว่า เดินเข้าไปแล้วจะเจอไม่ใช่ครับ คุณอย่าคิดว่าเดินเข้าไปง่ายครับผมเพราะว่าแต่ละป่าแต่ละเขา ตามถ้ำตามป่าตามเขาต้อง มีสิ่งลี้ลับนะครับผมหรือว่ามี สิ่งอาถรรพ์ที่เรามองไม่เห็นนะครับผมสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นพวก ดวงวิญญาณต่างๆไม่ใช่ว่าจะไปหยิบมาง่ายๆเดินเข้าไปแล้วจะไปหยิบมาไม่ไม่ไม่ใช่ครับต้อง ขอเจ้าป่าเจ้าเขาทำพิธี บวงสรวงบูชานะครับผมบูชาบูชาเทพเทวา เจ้าป่าเจ้าเขาถึงจะได้มานะครับผม นี่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ก็ได้มาจำนวนเยอะนะครับเหล็กไหลชนิดนี้นะครับผม ท่านบอกว่าเป็นเหล็กไหลนาคราชนะครับเป็นเหล็กไหลนาคราช เหล็กไหลชนิดนี้จะชอบอยู่ตามป่าตามถ้ำนะครับผมตามป่าตามเขาตามถ้ำ อยู่ ในถ้ำในป่าลึกนะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่ ตาม ภูเขาทั่วไปนะครับผม ต้องมีมูลนะครับผมต้องมีมูล มีเชื้อพูดง่ายๆว่ามีเชื้อนะครับผมต้องมีเชื้อ ไม่ใช่ว่าถ้าไม่มีเชื้อเหมือนเหมือนกับเรา จะปลูกเห็ดฟางแหละครับต้องหาเชื้อมาผสมนะครับผมถึงถึงจะปลูกได้ เชื้อนั้นถึงจะมีประโยชน์นะครับผมถึงจะปลูกเห็ดฟางได้ เหล็กไหลก็เหมือนกันนะครับหรือว่าธาตุกายสิทธิ์ก็เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่มีเชื้อไม่มีเขาโครงว่าจะ อาจจะมีอะไรล่ะครับว่าเขาเรียกว่าตระกูลนะครับผมเป็นเผ่าพันธุ์นะครับผมต้องมีเผ่าพันธุ์นะครับผมมีเชื้อมีเผ่าพันธุ์ สิ่งนั้นถึงจะเกิดมาได้นะครับผมเหล็กไหลก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าจะเกิดตามถ้ำทุกถ้ำในทั่วประเทศไทยไม่ใช่นะครับผมหรือว่าทั่วโลกไม่ใช่นะครับผมต้องมีเชื้อนะครับผมแหล่งนั้นจุดนั้นต้องเป็น สถานที่พิเศษหรือว่าภูมิอากาศ ต้องเป็นภูมิอากาศที่ ชุ่มฉ่ำนะครับผมหรือว่าภูมิอากาศที่อุดมสมบูรณ์นะครับผม เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเหล็กไหลหรือว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์จะเกิดขึ้นโดยทั่วไปอันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็น เหล็กไหลเชื่อกันว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเป็นเหล็กไหล นาคราชนะครับ เหล็กไหลนาคราชหรือว่าหรือว่าเหล็กไหลพญานาค ส่วนคนทางอีสานเนี่ยบอกว่าเหล็กไหลพญานาคเหล็กไหลพญานาคนะครับผม นี่ครับผมก็เรียกเหล็กไหลพญานาคเหมือนกันนะครับผม ชนิดนี้จะดูติดแม่เหล็กหรือเปล่ามามาดูกันนะครับ เอาแม่เหล็กมาเช็คดูก่อนครับ ไม่ติดนะครับพี่น้องครับ อันนี้ไม่ติดไม่ติดแม่เหล็กนะครับไม่ติดแม่เหล็ก ด้านนี้ก็ไม่ติดนะครับ นะครับ ที่ติดแม่เหล็กนี้เป็นส่วนมากจะเป็นเหล็กไหลแม่น้ำโขงนะครับผมก็มีนะครับผมผมผมมีหลายก้อนนะครับผม มีหลายก้อน เมื่อก่อนผมมีก้อนขนาดโอ้โหน้ำหนัก อาจจะเกือบห้าโลมั้งครับน้ำหนักประมาณเกือบห้าหกโลประมาณนี้แหละ ผมได้ไปถวายพระนะครับผมถวายครูบาอาจารย์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมอยู่วัดแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ท่านก็ได้เอาลงใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับผมปาง โลปางพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเหล็กไหลก้อนนั้น เป็นเหล็กไหลแม่น้ำโขงนะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นอกธรณีนะครับผม เป็นชนิดที่ติดแม่เหล็กนะครับพี่น้องครับ แต่ชนิดนี้ไม่ติดนะครับชนิดนี้ไม่ติดเหล็กไหลตระกูลนี้ไม่ติดว่าเป็นเหล็กไหลคนละน้ำคนละเนื้อแล้วก็คนละสายพันธุ์กันนะครับกับเหล็กไหลที่ติดแม่เหล็ก นะครับผม อย่างก้อนนี้ก็เหมือนกันครับ ก้อนนี้ผมได้มาจากอ่า อ่า ไอไม่ไม่ใช่ครูบาหรอกครับเป็นได้มาจากโยมนะครับผมจาก คนทั่วไปเรานี่แหละนะครับผมแต่ก้อนนี้ผมได้มาจากหลวงปู่เณรคำนะครับนี่ ก้อนนี้หลวงปู่เณรคำแต่ก้อนนี้ได้มาจาก ทีมงานสายงานนะครับผมด้านบันเทิง นะครับด้านบันเทิง ไม่ขอเอ่ยนามดีกว่านะครับผม <laughs> แต่เป็นสายบันเทิงให้ให้ผมมาครับ ไม่ใช่ว่าให้มาฟรีนะครับ ผมต้องยอม เสีย ของรักของหวงผมไปหลายหลายชิ้นเหมือนกันนะครับผมหลายองค์เหมือนกันนะครับผมกว่าจะได้ก้อนนี้มานะครับพี่น้องครับ อ่าเป็นเหล็กไหลตระกูลเดียวกันกับองค์นี้ครับกับก้อนนี้ครับเป็นตระกูลเดียวกันสายพันธุ์เดียวกันนะครับพี่น้อง อ่า คนที่ให้มาก็ บอกว่าได้มาจากหลวงปู่นะครับผมอยู่ที่ ภูเขาควายนะครับอยู่ที่ภูเขาควายท่านได้ไปพูดง่ายๆแต่ท่านได้ไป แสดงนะครับผมเป็นทำการแสดงการร้องการรำหรือว่าการ แสดงดนตรีให้ถวายทางวัดนะครับผมทางวัดหลวงปู่ท่านก็เมตตาให้มา หลวงปู่ที่ภูเขาควายนะครับผมเป็นหลวงปู่ที่ จำวัดอยู่ที่ภูเขาควายนะครับผมเป็น พระระดับ พระครูนะครับผมระดับพระครูให้มาแสดงว่าไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ แสดงว่าเหล็กไหลก้อนนี้ไม่ธรรมดานะครับผม แล้วทีนี้ผมเห็นนะครับผมผมเจอนะครับผมเจอกับ ท่านที่ให้มาเลยครับผมก็ขอนะครับผมขอยังไงก็ไม่ให้ผมขอตั้งหลายรอบนะครับ ผมก็เลยวันนั้น <laughs> ไม่รู้เป็นไงครับผมบุกถึงบ้านเลยนะครับผมบุกถึงบ้านผมก็คุยถูกคอยังไงไม่รู้ครับท่านก็ยอมแบ่งให้นะครับผมเพราะว่าท่านมีสองสองก้อนนะครับท่านมีเหล็กไหลชนิดนี้สองก้อน ท่านบอกให้ผมเลือกเอานะครับจะจะเลือกเอาก้อนไหนก็เลือกเอาผมก็เลยเอาก้อนนี้มานะครับผม แต่ผมต้องยอมเสียของรักผมไปหลายชิ้นหลายองค์เหมือนกันนะครับกว่าจะได้ก้อนนี้มานะครับผมเป็นเหล็กไหลตระกูลเดียวกันนะครับ มาดูว่าจะติดแม่เหล็กหรือเปล่า ไม่ติดนะครับพี่น้องครับ เออเป็นเหล็กไหลตระกูลเดียวกันนะครับกับองค์ที่ เมื่อกี้นะครับผมกับองค์ที่เมื่อกี้นะครับที่ให้ดูเมื่อกี้ไม่ติดแม่เหล็กนะครับ นี่ครับเป็นเหล็กไหลชนิดเดียวกันนะครับผม สองก้อนนี้นะครับเป็นเหล็กไหลชนิดเดียวกันหรือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดเดียวกันชนิดเดียวกันและสายพันธุ์เดียวกันครับ อ่า แปลกดีนะครับพี่น้องครับ บางบางก้อนก็ติดนะครับอย่างกับ ผมเคยเจอนะครับผมเหล็กไหลบางชนิดนะครับที่อยู่ตามถ้ำ จะติดแม่เหล็กก็มีนะครับบางบางก้อนก็ไม่ติดนะครับผมบางก้อนก็ไม่ติดบางก้อนก็ติด แต่ส่วนมากถ้าเป็นเหล็กไหลหรือว่าแร่แม่น้ำโขงจะติดทุกก้อนเลยนะครับผมจะติดทุกก้อนเลยถ้าใครมี ก็ ลองลองเช็คดูนะครับเอา แม่เหล็กไปลอง test ดู test ดูนะครับผมว่าจะติดแม่เหล็กหรือเปล่า ส่วนมากจะติดนะครับผมเป็นแร่แม่น้ำโขง เป็นจะออกคล้ายๆกับสีออก ออกเขียวๆหน่อยนะครับเขียวๆอมขาวหน่อยออกคล้ายๆกับเงินยวงอะไรครับคล้ายๆตะกั่วนะครับผมแร่อกธรณีหรือว่าแร่แม่น้ำโขงนะครับพี่น้องครับ แต่ก็เป็นเหล็กไหลที่ มีพุทธานุภาพนะครับผมมีเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่า เทพเทวาคอยปกปักรักษานะครับผมทั้ง เชื่อกันว่าครูบาอาจารย์บอกว่ามีทั้งฤาษีมีทั้งยักษ์คนธรรพ์นะครับที่ ปกปักรักษาแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ เชื่อว่ามีพุทธคุณในตัวนะครับผมไม่ต้องไปปลูกเสกยากนะครับเพราะว่าสิ่งนี้มี พุทธานุภาพอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เหมือนกับพริกนะครับ พริกที่เราปลูกไว้ ไม่ไม่ ไม่มีใครไปปลูกเสกให้มันเผ็ดนะครับผมมันยังเผ็ดได้นะครับเหมือนกับเหล็กไหลนะครับผม แร่ทนสิทธิ์แร่ทนสิทธิ์ทุกอย่างครับไม่ไม่ ไม่ใช่เฉพาะเหล็กไหลอย่างเดียวนะครับเป็นแร่ทนสิทธิ์หรือว่าธาตุกายสิทธิ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งน้องแมวนะครับผมลกแมวหรือว่าน้องแมวนะครับ น้องแมวไม่ต้องไปปลูกเสกไม่ต้องไปใส่พุทธานุภาพใส่พลังอะไรต่างๆมันก็มีความขลังในตัวนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสิ่งนี้เป็น พูดกันยากครับ <laughs> ต้องใช้วิจารณญาณนะครับผมในการพิจารณาครับว่า แท้จริงอย่างไรต้องพิสูจน์ดูนะครับผมถ้าใคร เชื่อมั่นและศรัทธาสักวันหนึ่งจะเจอนะครับผมจะเจอกับตัวเองแน่นอนนะครับผมเรื่อง พุทธปาฏิหาริย์นะครับพี่น้องครับเรื่อง ปาฏิหาริย์ต่างๆแคล้วคลาดต่างๆแต่ส่วนมาก คนที่เชื่อศรัทธาเท่านั้นนะครับผมถึงจะถึงจะอะไร ถึงจะมีความ เชื่อมั่นได้ถึงจะเกิดนะครับผมถึงจะเกิดกับตัวเองนะครับแต่ใครไม่ศรัทธาก็ พกไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับต้อง ต้องความศรัทธาต้องมาก่อนนะครับพี่น้องครับ แต่ผมนี่เจอหลายครั้งนะครับผมเกิดกับตัวเองหลายครั้งนะครับนับครั้ง ไม่ได้ครับผมว่าไปเจออะไรมามั่งนะครับผมส่วนมากจะเจอกับการ เดินทางไกลนะครับ เจอเจอกับการเดินทางไกลมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ จู่ๆก็มีคล้ายๆขับรถไปดีๆจู่ๆก็มีคล้ายๆกับมี คนช่วยขับนะครับผม ผมจะหลับไปเลยครับถามแม่บ้านบอกว่าเอ้า เมื่อกี้ผมหลับผมหลับไปเป็นเป็นนาทีสองนาทีก็มีนะครับผม พอตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาอีกทีมีสติขึ้นมา ลืมตาดูโอ้โห ไม่รู้ไปตกที่ที่ จุดไหนแล้วครับรถเคลื่อนไปตกตกจุดไหนแล้วครับผมมันมีคล้ายๆกับมีคนช่วยขับนะครับผมช่วยจับพวงมาลัยขับให้นะครับผม ก็แปลกดีนะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับผม อันนี้มาให้โชว์นะครับมาให้ชมนะครับผมมาโชว์ <laughs> พูดง่ายๆว่ามาโชว์แหละครับมาให้ชมไม่ขายนะครับผมไม่ขาย ครูบาอาจารย์นะครับผมให้มา นี่องค์นี้สำคัญมากครับได้มาจากวัด หลวงปู่เณรคำนะครับไม่ใช่เณรคำที่ติดกุกติด <laughs> ตารางอันนั้นไม่ใช่นะครับผม คนละเณรคำกันนะครับอันนั้นอันนั้นอันนั้น ไม่จริงครับอันนี้ของจริงครับผมเณรคำของจริงท่านจะ เที่ยวไปเที่ยวมาประเทศลาวอยู่เรื่อยนะครับผมเณรคำองค์นี้ครับ ครับผมส่วนองค์นี้ก็ได้มาจาก นี่ครับครูบาอาจารย์แต่ท่านไม่ใช่เป็นพระหรอกท่านเป็น โยมนี่แหละครับเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะครับสายบันเทิงนะครับผม ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้บารมี ธาตุกายสิทธิ์หรือว่าธาตุเหล็กไหลนะครับผมหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครอง ครอบครัวของท่านนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ